พี่น้องล้านแตกจนได้นะคะสำหรับเพลงหลานย่างามบ่
แม่นค่ะ อืม
ของใคร
ของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์
เอ อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ซึ่ง เอฟซี
โอ้ย
ก็คือรุ่นจับตามองแห้งเพราะว่าปล่อยมา
ค่ะ ได้แปดมื้อ
ห้าตุลาอ๋อค่ะประมาณแปดเก้ามื้อ
ค่ะ อืม แล้วคือเมื่อคืน มื้อคืนกับเบิงอยู่ได้
ค่ะ
เมื่อคืนน่ะประมาณเก้าแสนแปดเก้าแสนเก้าค่ะ มื้อคืนกะลุ้นกับปันซอยกัน ปันแบบฟัง
ค่ะปั่นซอยกัน
นี่แหละค่ะพี่น้องคะแล้วจังใดวันในพ่อค่ะวันในพ่อเที่ยงคืนล้านแตกวันที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ
ณปัจจุบันก็ล้านเกือบแสน
ค่ะ ตอนนี้หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันหกร้อยสิบเจ็ดวิวจะแสนแล้ว
อื ม
เพราะว่าหกหมื่นก็อีกประมาณ
แม่นค่ะ
สี่พันเนาะ
จั่งใดพี่น้อง
อืม
เป็นหยังเราจั่งอยากเว้าปานนี้ว่าติ ก็น้องเป็นเด็กน้อย ป.ห้าน่ะ
อืม
เด็กน้อย ป.ห้าที่แบบเพลงแบบปัง
ค่ะ
ล้านวิวขนาดนี้มันทุกวันนี้มันไม่มีง่ายๆนะ
อืม
เพราะว่า คือจั่งว่าเนาะ ซุมื้อนี้ค่ายเพลงหรือว่าอิหยังมันผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
ผู้ใดคิดอยากเฮ็ดเพลงก็เฮ็ดได้
อืม แต่ว่าถ้าจะแบบจะปังบอจะประสบความสำเร็จไหม อันนี้ก็
แล้วแต่
แล้วแต่
อ่า แล้วแต่
แบบ
อั่น เพลงไผเพลงมัน เออ อั่นแต่น้องอ๊ะอายนี่เราก็รู้แต่ทีแรกแล้วว่าเพลงต้องมีกระแส
อืม
เพลงต้องดีแน่แน่
ค่ะ
ซึ่งมันก็ไม่ผิดคาดของเราสองคน
อืม เหมือนกับเตรียมฉลอง เตรียมฉลองหนึ่งล้านวิวเนาะ
เออใน
ภาย ในคืนนี้
คืนนี้ค่ะพี่น้อง
คืนนี้สิบเจ็ดอุ้ยสิบเจ็ดพะนะสิบสี่โอ้ย
สิบ สิบสี่ ฉลองหนึ่งล้านวิว
อืม พร้อมกับเปิด
เปิดวงค่ะ
ฤดูกาลเปิดวงอ
เสียงวิหืค
ม
นี่แหละพี่น้อง เพลงนี้กะแฮ่งเบิ่งแฮ่งซึมซับชีวิตของน้องเข้าไปความเป็นอาอาย
ค่ะ อืม
ความเก่ง ความแกร่งของเด็กน้อย สิบเอ็ดขวบบ่
แมนค่ะ
ค่ะพี่น้อง
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดขวบ ป.ห้า ป.หก เอง
อืม
เป็นจั่งใดบัดเนี่ย
คอยคอยงึด แล้วแฟนคลับคือ
งึด
เพิ่นซอยกัน คนแบบ
ค่ะ
บ่หลับบ่นอน โอ้ยมื้อนี้เลิกงานมาปั่นซอยน้องคือ
มาเบิ่งมาฟัง
อืมท่านได้นอนแล้วคนกับนี่แหละค่ะพี่น้องคะซอยน้องอีหลีเพราะว่าแฟนคลับแต่ละคนอยากจะดันให้มันถึงหนึ่งล้านวิว
หนึ่งล้านวิว
ก่อนจะนี่แหละ
เปิดฤดูกาล
ก่อนจะเปิดวงเปิดฤดูกาล
ก็ได้อีหลี
อืม
ก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะพี่น้องประมาณอาทิตย์ อาทิตย์มื้อสองมื้อเองก็
ค่ะ
ล้านวิวแล้วนะคะ ถือว่ากระแสก็ยังถือว่าดีอยู่สำหรับเพลงนี้เป็นเพลงแรก
อืม
แล้วก็เป็นเพลงที่ คือบอสนกว่าล่ะสร้างมาจากชีวิตของน้อง
อืม เป็นเพลงที่น่าจดจำ เริ่มแรกฟังกะ มันกะบ่ปานใดแต่คันฟังไปเรื่อยๆมันก็ซึมซับไป
ค่ะ ฟังดู๋ดู๋
แม
ฟัง่ดู๋ดู๋เข้าก็
น
โอ้ย นี่ล่ะ เห็นถึงชีวิต เห็นถึงความเป็นมาของน้องอ๊ะอายเลยก็ว่าได้
อืม แล้วคือมามิตู่เนาะเพิ่นได้ถ่ายคลิปน้องโมเมนต์ที่โมเมนต์ที่น่ารักที่น้องได้ฮู้ว่าอุ้ยเพลงเจ้าของล้านวิวแล้วคือแบบดีใจแฮงกระโดดโลดเต้นว่าซั่นพี่น้องคะปลื้มใจ
อ่า ดีใจตัวเนาะแต่เราบ่แม่นเจ้าของผลงานเรายังดีใจ
อืม แม่นค่ะย่าคือกันย่าเพิ่นก็ดีใจโอ้ยขนคิงลุกนี่บ่จ้ำแจ่วกับล้านวิวสิจั่งใดล่ะจ้ำแจ่วกับอาอายอันหลานสาวนะคะโอ้ย
อืม อืม ถือว่าเลิศมากๆนะคะสำหรับผลงานเพลงนี้แล้วก็ต้องรอติดตามต่อไปว่าสิมีผลงานเพลงใด
ข้อยข้อย อืม
คลอดออกมาให้เราได้รับชมรับฟังอีกหรือเปล่า
ค่ะแต่ถ้าใครเนาะเย็นนี้เนาะหรือวันนี้แหละใครยังไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถไปซื้อกันได้เนาะ
ค่ะเข้ากลุ่มปิดหรือผู้ใดอยู่ใกล้ๆอุดรธานีนะคะไปค่ะขับรถบื้นไปคราวเดียวไปเบิ่งความอลังการของฉากเสียงวิหคที่
อืม อืม แมน
เห็นเลยว่าปีนี้นะคะสาวเนยเห็นว่าฉากเสียงวิหคปีนี้อลังการงานสร้างมากผสมผสานกับความเป็นโมเดิร์นนะพี่น้อง
ค่ะ อืม
ไปเบิ่งเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ๆ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่อาอายขึ้นเวทีอันใหญ่เวทีอันทรงเกียรติขนาดนี้
เวทีใหญ่ ค่ะ เพราะปกติอยู่แต่ได้ไลฟ์สดบ่
เนาะ แมนค่ะ
ยังไม่เคยขึ้นแบบวงใหญ่ของเสียงวิหค
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกแล้วรอลุ้นว่าสิเป็นเซอร์ไพรส์จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี
ใช่อันนี้มีแน่นอน
อ่า อันนี้มีแน่นอนเพราะ
อันนี้มีแน่นอน
เห็นเข่าโค้งของปีกมาแล้วนะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นแบงค์อะไร
ค่ะหรือ อุ้ยอืมปีกง่ายไงพี่น้องคะตอนสอน
แมน
ให้อาอายสาวหน่อยโบยบินสู่ความอันไกลโพ้น
เสียงวิหกวิหกก็คือนกไงก็แบบมีปีก่มีอะไรพร้อมที่จะบินเป็นหงส์เป็นอีหยังแบบนี้พี่น้อง
อืม ใช อืม อืม
ต้องหาเบิ่งเอาในมือแรกนี่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อืม
แล้วเซอร์ไพรส์จากทางน้องอาไอเองกับมีให้ เอฟ ซี แน่นอน
ใช่บ่ว่าสิแบบการฝึกอะไรต่างๆนานาโอ้ยเสียงใสเสียงแบบฟังแต่ละเทื่อน่ะพี่น้องได้กดฟังซ้ำๆเพิ่น
เออ ซุ่มเงียบ ซุ่มเงียบมาโดนแล้วถ้าเบิ่ง
เออนี่
น้ำเสียงของน้องอิหยังต่างๆแหละแล้วก็ปีนี้นะคะน่าจะเป็นปีที่สี่บ่ของเสียงวิหกอะ
ใช่ใช่ค่ะ
บอสโนก็บอกว่าเพิ่นทุ่มเทกับปีนี้แฮงนะคะ
อืม
ต้องรอติดตามแล้วเพิ่นก็มีเฮ็ดอีหยังโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในปีนี้จั่งเราเคยเว้าว่าห้าสิบงานเนาะอยู่กรุงเทพมหานคร
อืม ค่ะ
ทางปริมณฑลทางพุ่นแล้วก็มีโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่กับทางสิงห์มิวสิก
อืม
ค่ายเพลงที่ใหญ่มากๆในขอนแก่นค่ะพี่น้อง
แมนอันนี้ก็ต้องรอชมเนาะ
ถ้าเบิ่ง รอชมต่อไป
ว่าจะ เป็นยังไงต่อไป แต่สำหรับวันนี้คือหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านวิว
แตะหนึ่งล้านแล้วเอาพี่น้อง
บ่แม่นง่ายๆเด้อยอดวิวหนึ่งล้านนี่มันมันบ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆเว้ยว่าไผสิได้ก็ได้
อืม อืม
แล้วใช่ว่า เอฟ ซี เยอะจะได้ต้องน้ำเสียงก็ต้องดีด้วย
แมน
เพราะว่าเออ
สิมาหวังว่าแบบข้อยมี เอฟ ซี หลายแล้ว
แม่น
เพลงข้อยต้อง
ต้องได้อันนี้มันก็บ่นั่นเพราะว่ามันอยู่ที่น้ำเสียงนำเนาะ
ปังต้องดัง อันนี้ แมนค่ะมันต้องสมดุลกันเนาะเพราะว่าถ้า
ค่ะ
เอฟ ซี ได้ฟังมันม่วนมันเพราะมันอันนี้เพิ่นก็ซอยซอยผลักดันให้น้องแบบ
ค่ะ ใช่
นี่แหละให้แข็งแรง
เหมือนบางคนไม่ได้เป็นเอฟ ซี เลื่อนมาเห็นเพลงเขาไปฟัง
อืม อืม
เอ้ย เสียงม่วนเด็กน้อยคนนี้มี story ชีวิตจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
ก็อยากไปติดตามน้อง
ลางคนก็บ่เคยรู้เลยเดะว่าอ๊ะอายคือใคร พอได้ฟังเพลงนี้เขาก็รู้แล้วอ๋อก็คือเป็นอย่างงี้นี่เองความเป็นมา
ไม่รู้ ว่าเป็นใคร ก็อยากนำอืม
อืม นี่แหละ แฟนคลับคือมีทุกภาคอีหลี มื้อวานเว้าไปก่อนก็มีเทิงภาคใต้ภาคเหนือ
ค่ะ โอ้
ตะวันออกอิหยัง มีรู้จักเบิดแหละพี่น้องคะ
รู้จักน้องอ๊ะอายสกุณาพร
อืม
เยอะแยะมากมาย
แม่นโด่งดังจริงๆ แค่ยังไม่ถึง สองเดือนด้วยซ้ำ
เดือนสองเดือนบ่
ใช่ๆเดือนกว่าๆแล้วค่ะอืม
อยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องเดือนกว่าๆแต่ แต่ว่ากระแสน้องก็คือบ่หยุดบ่หย่อนแล้วก็เปิดฤดูกาลนี้แหละแฮ่งสิแบบช่วงนี้ ไปนำพ่อนกได้ตลอด
อืม เพราะว่าปิดเนาะ
ก็ เอ่อก็สิได้เห็นว่า พัฒนาการหรืออิหยังเยอะแยะมากมายของน้อง แล้วก็เห็นความน่ารักของน้องแบบตัวเป็นเป็น เพราะว่าปกติเห็นแต่ในอั่นไลฟ์สดเห็นแต่ในเฟซในหยังจั่งซี้
ค่ะ
บ่ค่อยได้เห็นว่าตัวจริงตัวเป็นเป็นของน้องเนี่ยน่ารักส่ำใด
อืม
ค่ะพี่น้อง
แค่ได้เห็นในคลิปก็แบบน่ารักแล้ว
ค่ะ
มีความเป็นขี้เล่น มีความแบบกวนๆแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าได้เห็นตัวจริงอาจสิบ่แม่นกวนกว่านี้บ่จัก <laughs> ค่ะความดื้อความซนของเด็กน้อยนี่แหละ
อยู่หน้าเวทีสิส่ำใด อันนี้ก็ต้องท่าเบิ่งความดื้อ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวแบบว่า แสดงความยินดีกับบอสกับลูกสาวด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เพลงหลานย่างามบ่แตะหนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อย
ล้านวิวแล้วแล้วก็อนาคตหวังว่าจะสองถึงสามถึงสี่ล้านวิวค่ะพี่น้อง
อืม อืม ค่ะ นี่ก็ต้องรอ รอลุ้นด้วยกันแหละว่ามันสิ
รอลุ้นคือกัน
น่าจะฮอดแล้วค่ะพี่น้องคะ เพราะว่าเพลงนี้ก็เริ่มแล้ว เริ่มมีความแบบมีคนรู้จักมากขึ้นแล้วค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากถึงเสียงวิหคบอสเนย
ค่ะ ก็ขอให้ปังๆนะคะ เปิดฤดูกาลราบรื่นซุแนว
แม่นค่ะ
กระแสต่างๆนานานะคะ ถิ้มไว้แล้วเราก็มาเริ่มต้นใหม่ในฤดูกาลที่สี่นี้ของเสียงวิหคกับน้องอ๊ะอายสกุณาพร
อืม ใช่
เพชรเม็ดใหม่เลยก็ว่าได้ของวงหมอลำ
อืม แม่นเพราะว่าบอสกำลังเจียระไนพี่น้องคะกำลังเจียระไนอย่างดิบดีเลย
ค่ะ
เตรียมเลยเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ